งานพิมพ์ไม่ชัด ภาพเบลอ ภาพแตกเกิดจากอะไร มาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ จากบริษัท Menustyle กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ใน อี พี ที่ สอง เคยสงสัยกันบ้างไหมครับ ว่าทำไมงานที่พิมพ์ออกมาเนี่ย ภาพไม่ชัด ภาพแตก หรือว่าภาพเบลอ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันครับ สำหรับปัญหาแรกเลยนะครับ ที่พบได้บ่อยที่สุดเลยเนี่ยก็คือการตั้งค่า resolution ที่ผิดนะครับ โดยการตั้งค่า resolution ที่เหมาะกับตัวงานพิมพ์เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย ดี พี ไอ ดี พี ไอ ก็คือ dot per inch นั่นเองนะครับ โดย dot per inch เนี่ยมาจากจำนวนหยดหมึกที่พิมพ์ลงบนบนพื้นที่กระดาษต่อ หนึ่ง นิ้วนั่นเองนะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยการตั้งค่าโปรแกรมเริ่มต้นเลยเนี่ยสำหรับไม่ว่าจะเป็นตัวเอ่อ Illustrator หรือ Photoshop นะครับ จะมีการตั้งค่าเป็น พี พี ไอ หรือ Pixel per inch โดยที่ตัวการตั้งค่า พี พี ไอ เนี่ยก็จะเหมาะกับการแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือนั่นเองนะครับ โดยสามารถนำมาใช้พิมพ์งานได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้อง recheck เกี่ยวกับการตั้งค่าสีให้เป็นค่าสี ซี เอ็ม วาย เค เพื่อให้ได้สีที่ไม่เพี้ยนสำหรับงานพิมพ์นะครับ ข้อที่สองเลยนะครับ ก็คือการเลือกใช้รูปที่นำมาออกแบบ ซึ่งการนำรูปภาพเล็กมาขยายเป็นรูปภาพใหญ่เนี่ยก็สามารถทำให้ภาพเนี่ยมีความแตกไม่ชัดหรือว่าเบลอได้เช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ออกแบบใช้ภาพขนาด สามร้อย พิกเซล คูณ สามร้อย พิกเซล นำมาออกแบบบนพื้นที่กระดาษขนาด เอ สาม หรือ เอ สี่ ซึ่งพื้นที่งานที่ใหญ่ขนาดนี้จำเป็นจะต้องใช้ภาพที่มีความละเอียดที่สูงกว่านี้นะครับ หรือแม้แต่การออกแบบสำหรับตัว Menustyle เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้รูปภาพที่นำมาออกแบบเนี่ยจำเป็นจะต้องถ่ายจากกล้องมือถือ หรือกล้องที่มีความละเอียดค่อนข้างที่สูงนะครับ เพื่อให้ได้งานที่มีรูปภาพที่ชัดสำหรับงานพิมพ์นั่นเองนะครับ ข้อที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของงานพิมพ์หรือกระบวนการพิมพ์นะครับ โดยตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยเราอาจจะต้องมีการตรวจเช็คว่ามีสิ่งสกปรกหรือมีการอุดตันของเม็ดสีอยู่ที่หัวจ่ายหมึกหรือเปล่า หรือแม้แต่การเลือกใช้กระดาษที่บางเกินไปอาจจะทำให้ตัวเนื้อกระดาษเนี่ยมีการดูดซับน้ำหมึกไว้ที่ตัวเนื้อกระดาษมากเกินไปทำให้ภาพที่พิมพ์ออกมาเนี่ยเกิดความไม่ชัด หรือว่าแตกหรือเบลอได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเช็คในส่วนของเครื่องพิมพ์กับการเลือกใช้กระดาษเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญทำให้ตัวงานเนี่ยมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทุกคนก็น่าจะทราบแล้วนะครับ เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำไมภาพถึงแตกเบลอหรือไม่ชัด เราควรที่จะใส่ใจตั้งแต่การเลือกใช้ค่า resolution การตั้งค่าโปรแกรม หรือแม้แต่กระทั่งตัวเช็คคุณภาพของเครื่องพิมพ์ หรือการเลือกใช้กระดาษนะครับ ครั้งหน้าเนี่ย Menustyle จะมีทริคหรือว่าข้อมูลดีๆอะไรมานำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ